เอาเดียวเอาเดียวครับ
ยิงลงเลยนะบุ๊ทไป
<laughs>
เอาเอาแบบไม่มีป้ายกันแล้วค่ะดอกไม้ใครจะถ่ายไว้เลยค่ะ
ครับ
เดียวเดียวเดียว คันนี้คันนี้นี่
ใช่ครับคันนี้มาขยับเอาเลิกครับ
โอ้
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ อ่ามองกล้องนะครับ ยิ้มนะครับหนึ่งสองสามครับ ยกนิ้วโป้งหน่อยครับหนึ่งสองสาม โอเคครับผม
ใส่แมสได้แล้วที่นี่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ส่งมอบเกรดตัว Z ครับคุณผู้ชมราคา เก้าแสนสองพัน บาท แต่ตอนที่ลูกค้าท่านนี้ซื้อจะได้ราคาเก่านะ ได้ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน เพราะราคาเพิ่งขึ้นหลังจากที่ลูกค้าจอง ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะเป็น เก้าแสนสองพัน พี่หนาเอาเลิกกี่นาทีครับ สิบเก้าเนาะ
จ้ะจะได้เซ็ตตามไปให้ตอนเย็น
เดี๋ยวพี่ยาอธิบายการใช้งานเบื้องต้นหน่อย
ยังไม่ได้โพสต์ ครับ
เล่นลูกชายครับ
ครับ ครับ ครับนั่งเลยจ้ะคุณครับ ไปนั่งเลยจ้ะคุณครับจ้ะ ค่ะ เบาะปรับพอดีไหมจ้ะโยกขึ้นโยกลงนะจ้ะนี่
อันนั้น
พอดีไหม
ปั๊บลง
ใช่ค่ะตรงกลางก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังค่ะตรงนี้พนักพิงจ้ะ ตรงนี้ขับไฟฟ้าจ้ะ ปรับเปลี่ยนใหม่
นี่ครับ ผมพาดูรอบๆตัวรถนะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะ กันชนท้าย built-in นะฮะคุณผู้ชม แม็กขอบสิบแปดนะครับผมยาง Bridgestone นะครับบางคนเรียกก้านตัว วาย บางคนเรียกก้านปูนะครับแม็กแต่เป็นลายแบบนี้เนาะ
ตรงนี้ค่ะค่ะข้างหลัง ค่ะ คือออกนะคะ ไฟเลี้ยวไฟซ้ายไฟขวา ค่ะไฟฉุกเฉินค่ะเช็คของ
อีกหนึ่งนาทีนะครับพี่หนา
โอเค
ครับผม จะได้เตรียมเอาเลิกครับ ตกลง อ่าถ้าสัญลักษณ์สีฟ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเชื่อมสำเร็จ ครับ
กดเพลงใจด้วยจ้ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าเตรียมเอาฤกษ์ได้เลยพี่ยา โทรศัพท์ โอเคครับพี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเตรียมเอาฤกษ์ได้เลยครับ
เชิญผู้ที่จ่ายเงินรถคันนี้ขึ้นทุกๆคนค่ะ
ไปเจอไหมพี่
ไปเดี๋ยวจะไปเจิม
วัดไหนครับ
งูแหละบางอืม
อ๋อ
แล้วสิบแปดแล้วขึ้นเลยจ้ะเดี๋ยวศูนย์สิบเก้าตานั่งข้างหน้าเลย หาคนจ่ายเงินนั่งข้างหน้า
ไปครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาใบเสร็จไปให้ชื่นชมแล้วจ้ะจ่ายเงินแล้ว
<laughs> ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ใช้บริการกันนะครับ สวยๆเทาแลมโบอีกหนึ่งคันครับผม ไป ขอบคุณครับ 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 ไปแล้วครับผมก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาซื้อรถกับทางเรานะ มีอะไรก็พร้อมบริการหลังการขายตลอดเวลานะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ